ไปจุ๊บ เดินลูก งูอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ไป ไปเพื่อนยาก ฝนตก จุ๊บเดินไวมาก ฝนตกลินฝนตกหนักเบิดคืน ตอนนี้ตกลินอยู่จ้านี่ เดินมานา มาเอามามามาหยามเบิ่งป่าบืน ป่าเพิ่นสิบืนออกกี่บ่อยู่สระนี่มันหลายเด้อจ้ะ จุบไปแล้ว จุบไปแล้วนี่จ้ะเพิ่นใส่ไว้ในนี้ อืม เบิ่งก่อน โอ้โห นี่นี่ นี่ปู โอ้ได้ปลาข้าวใหญ่ เดี๋ยว สิแกะเอาก่อนเด้อจ้ะนี่ ได้อยู่หมานอยู่ โอ้ยเฮ็ดได้สิเอาได้ พยานเอียน พี่น้องเอียนตั้งหลายโต พยานเอียน เฮ็ดได้ค่อยสิเอาได้นี่ เอียนหรืองู โอ้ยค่อยเอาบ่ได้แล้วค่อยสิให้แล้ว
หอย
อยู่ทางปากมันที่มันเลื้อยมาทางปากนี่ อยู่ทางปากมันนี่นะก็มี
โอ้โหโอ้โห
ยานเอียน โทรเอาน้องมาน้องเคยมาเอา
แม่บ่
พี่อยู่ปากพี่ คุณนายยานเอียน <laughs> สามโตคุณนะมะ
แม่บ่
เอียนหรืองูเอียน
อืมเยี่ยม
<laughs> จริงเหรอเนี่ย ปูกับตัวมากใหญ่แล้ว อุ้ยเห็นแล้วก็ขนคิงลูกผม
เออป่ามันปืนเลยเนาะ
เมื่อวานนี่ฮะ มันบืนมันลัก อันด่างไปตะกลางให้หน้าผู้ป่าฮะเอ้ยเอาเอ้ยนึกว่ามีคนลักที่แท้ มันบืนไปผู้
ตายยัง
จะสิประคอนะหมามันบืนมันตัวใหญ่มันจะไปเบิดนี่ฮะ
บ่เห็นตัวมัน บ่ได้เห็นตัวมัน
บ่เห็น ย้ายมาย่างหาจังด่างมันไปทางพุ้นว่าสัน โอ้ยว้ายว้ายว้าย มันยังนะ ยานได้ไง
โอ้โห
โอ้ เอียนสองตัวปลาคอสองตัวกระปูตัวหนึ่ง
เอียนสาม
เอียนสามตัว โอ้ กระปูน้อย จุ๊บก็มาด้วยนะจุ๊บ